สวัสดีค่ะ การตรวจสอบสินค้าในห้องเย็นเป็นกระบวนการที่สำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้ายังคงคุณภาพดีและปลอดภัยสำหรับการบริโภค โดยเฉพาะสินค้าที่มีอายุการจัดเก็บรักษาสั้น เช่น เนื้อสัตว์ ผลไม้ และผลิตภัณฑ์นมเป็นต้น เป็นขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพสินค้าที่แบ่งออกเป็นหลายรายการตรวจสอบคุณภาพสามารถแบ่งออกเป็นหลายขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. การเตรียมอุปกรณ์ตรวจสอบ การตรวจสอบอุณหภูมิที่ใช้วัด เช่น เทอร์โมมิเตอร์ ไฮโกรมิเตอร์ และเครื่องวัดอุณหภูมิสำหรับตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ค่ะ
2. การตรวจสอบอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิโดยใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิของห้องเย็น สินค้า อุณหภูมิควรอยู่ในช่วงที่เหมาะสมกับประเภทของสินค้า บันทึกค่าที่วัดได้ในแบบฟอร์มของการตรวจสอบ การบันทึกข้อมูล หากพบว่าอุณหภูมิไม่อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ต้องบันทึกเหตุการณ์และดำเนินการแก้ไขต่อไปค่ะ
3. การตรวจสอบความชื้น วัดความชื้นใช้ไฮโกรมิเตอร์ในการวัดระดับความชื้นในห้องเย็น ตรวจสอบว่าความชื้นอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับประเภทของสินค้า บันทึกข้อมูล เก็บข้อมูลการวัดความชื้นในแบบฟอร์มการตรวจสอบ
4. การตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ ตรวจสอบสภาพบรรจุภัณฑ์ ตรวจสอบว่าบรรจุภัณฑ์ไม่มีการฉีกขาด รั่วซึม หรือมีความเสียหาย ตรวจสอบวันหมดอายุและวันที่ผลิต การตรวจสอบฉลาก ตรวจสอบว่าฉลากมีข้อมูลครบถ้วน เช่น ชื่อสินค้า สารอาหาร และคำแนะนำเก็บรักษา บันทึกข้อมูล จัดทำบันทึกที่เกี่ยวกับสภาพของบรรจุภัณฑ์และข้อมูลที่สำคัญ
5. การจัดทำรายงานการตรวจสอบ การรายงานการตรวจสอบคือการรวมข้อมูลที่เราตรวจสอบความชื้นและบรรจุภัณฑ์ วิเคราะห์ผล หากพบปัญหาที่ต้องพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาและรายงานให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบทันทีค่ะ
6. การดำเนินตามผลการตรวจสอบ ดำเนินการแก้ไข หากพบปัญหาในอุณหภูมิและมีความชื้น หรือสภาพบรรจุภัณฑ์ ต้องมีการดำเนินการแก้ไขทันที ติดตามผลการตรวจสอบการดำเนินการที่แก้ไขแล้วว่ามีประสิทธิภาพหรือไม่
7. การตรวจสอบสินค้าในห้องเย็น เป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และมีความละเอียดรอบคอบ เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่จัดเก็บจะมีคุณภาพและปลอดภัยสำหรับการบริโภคค่ะ
With the fans. With the fans. With the fans. Fans. With the fans.
พวกเราขอขอบคุณค่ะ